สวัสดีพี่น้อง พบพ้อกับคนดังคนเดิมอีกแล้ว บ่ไปใช้ดอกชีวิตนี่ อยู่กับรับจ้างรายวัน นักสู้รายวัน อืม มาไกลคือเก่า แถวไกลเลี้ยวเบิดล่ะ เอาเงินเขาเจ้าเบิดล่ะ อืมทีมงานมื้อนี้ก็มาอยู่ สิบเจ็ดสิบแปดคน มีแต่ผู้กะคัก ทุกผู้ใดบ่ได้มาเพราะอยากฮ้องอยากไห้ มาเด้อพี่น้องเอ้ยสู่ซอยกันเด้อ เฮียงใกล้จะปิดร้านเฮียงใกล้จะปิดหีบล่ะ อันนี้ก็มาแต่กาฬสินธุ์ เออ เพิ่นว่าอั่นอยู่กาฬสินธุ์นั่นเบิดละอ้อยแล้วมาตัดอ้อยอยู่ยโสบัดนี้ โอ้ นี่ นี่ก็เจจุน เพิ่นว่า ขอฮะ มื้อนี้บ่ไปเฮ็ดเวียกเจ้าของมื้อนี้มาเอาเงินก่อน เออนี่ก็เจจ้อย เบิดล่ะ มอง เพิ่นไปเอาเบิดซุหม่องละเงินน่ะเหลือแต่หม่องนี้เพิ่นบ่ทันมาเอา นี่เพิ่นก็มานำ นี่ก็มีแต่ทีมงาน เอาเอาเอา ขยันขันแข็ง โอ้ยแต่ละคน บ่ต้องแข่งกับไผดอกแข่งกับเจ้าของนี่มื้อนี้ว่าสิได้จักร้อยนี่ โอ้ยคนดังข้าตะเว้าข้าตะฝอยหลายมาพ้ออ้อยล้มมานี่ตกหน้าเจ้าของพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย นี่ นี่ ผู้เขาเหลือให้มึงเนี่ย โอ้ยนี่ นี่แหละ ข้าตั้งแต่ขายยาหลาย มาพี่น้องมาซอยเด้อ ไหวบ่นี่ อ่ะซ้ำนี่ก่อน เพิ่นว่าข้าตะเว้าหลาย ฟ้าวมาเฮ็ดได้เพิ่นว่า